สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Warzone สาม นะครับ วันนี้เราจะมาเก็บเวลปืน ที่มีชื่อว่า Fss Hurricane เป็นปืน เอส เอ็ม จี นะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยได้ลองเล่นปืนกระบอกนี้เลย แต่จะลองเอามาเล่นดูเพื่อเก็บเลเวล เพื่อปลดล็อกอาวุธปืนชิ้นต่อไปนะครับ อย่าเรียกว่าอาวุธสิ ต้องเรียกว่าของแต่งครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งผมเล่นกับจอย Xbox นะครับ ไม่ได้เล่นกับคีย์บอร์ดและเมาส์ทั่วไป แต่เล่นบน พี ซี นะครับ เออ
Semtex out!
โอ้โตโตโต
Changing mags! Running on empty here.
อ้า วระยะไกลก็โดน
Loading fresh mag!
นี่แหละครับ เขาเรียกว่าจอยดูดนะครับ แต่ผมเพิ่งหัดเล่นจอยได้สองเดือนเองนะครับ ปกติผมก็เล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดนี่แหละ เพราะว่ามีท่านผู้ชมหลายคนหรือว่าพรรคพวกผมเขาบอกว่าจอยเนี่ยดีสุด ดูดสุดด้วย ผมก็เลยต้องเป็นคนหูเบาอะ <laughs> เขาใช้อะไรก็ลองเขาเล่นอะไรก็ลองเล่นนั้นดู ก็โอเค ถือว่าดีครับ ถือว่าดี ไม่ได้ ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ เล่น ว้าย ว้าย ขอโทษ
Changing mags! Fire up and ready to go! Enemy K I A!
แล้วปืนนี้รู้สึกว่าจะรีโหลดช้าไปหน่อยนะ แล้วเป็นเพราะเวลแรกด้วยผมยังไม่ได้แต่งอะไร
The sniper's down!
ก็พอได้อยู่ครับ เฮ้ย เห็นนะ เห็นนะ น้อยหนาก็หมด นี่ skin ที่ผมอยากได้มากเลยเนี่ย มีหมาด้วย น่ารักอ่ะ วู้ฮัลโหล ไอตูบเฮ้ย อีกอันนึงได้ ได้วางของแล้ว ต้องห้ามตาย ต้องเล่นดีๆเนี่ย เอาได้ เอาเรื่อง นี่เรา วางอย่างนี้ได้ปะ วางบนนี้ได้ปะ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยมึงสไลด์ทำไมอ่ะ ขึ้นไปดิ ทำไมขึ้นยากจัง เอา เอาเอาเอา เออมันต้องอย่างนี้
Enemy K I A.
เหมือนเรามีเพื่อนช่วยยิงหนึ่งคนนะครับ แบบนี้
Loading fresh mag.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองก่อนมองก่อน
Taking fire. Reloading. Contact! Enemy K I A.
มีเพื่อนคอยระวังหลังให้ก็ดีอย่างเงี้ย เพื่อนเพื่อนเป็นแมชชีนนะ ขอแต้มหน่อยถอยหลังก่อน อยากอยากอยากลองขี่เครื่องบินดูบ้างอะครับ เฮ้ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
Changing mag.
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เฮ้ยได้ ได้แล้ว โอ้โหการที่จะได้ขี่เครื่องบินใน Warzone Computer เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ อ๋อนี่เป็นการเรียกเครื่องบินนะไม่ได้ขี่ เอ
Requesting close air.
อ
Target marked.
เอา มา ยู เอ วี หน่อย สิ
Need recon overhead.
ระเบิด
Hostile eliminated.
อ้าวโธ่
Enemy K I A.
อืมชนะไปดิครับ นะครับตัวอย่างการเล่นจอย พี เอ็กซ์ Xbox นะครับ ไว้เดี๋ยวเก็บปืนเวลตันนี้ผมจะมารีวิวอีกรอบนะครับว่า มันดียังไง